รู้สึกว่ามันไม่ยากนะแค่ละ แก๊กแล้ว
โอเคครับแล้วก็กดชิปค้างแล้วก็หมุนทางซ้ายเลยครับ
แบบให้มันฟรีไปเลยเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสอง สาม อุ้ย
ไปนอนโรงพยาบาลดีฝ่า
ใช่ครับ เฮ้ยอีกอีกหนึ่งอันเราได้สองหลังแล้วนะครับเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
รองัดแกะรอ มึงจะ มึงคือมันหลังนึงมันเข้าได้สองคนเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราตอนตอนงัดต้องงัดสองคนปะตอนทางเข้า
ต้องงัดสองคน
อ๋อ ทำอะไรอะพร
ขายยาครับพี่
ไล่มาตำรวจ
ยังไม่โดนเลยพี่
อีกทีหนึ่งศูนย์สี่สี่
ลองเลยพี่ลองเลยพี่ ลองงัดเลย งัดบ้าน สนุกลุ้นด้วย
เออมือไปงัดบ้านเลยเวลาสักหลัง
<laughs>
แต่พี่งัดไม่เป็นเลย ไม่แล้วมันก็ต้องใช้ที่งัดเหรอตอนทางเข้าอ่ะ
ใช้กุญแจไงพี่ กุญแจที่เอา
โค้ดคีย์
ไอ้กุญแจสีดำอะที่มันเอาไปตีแล้วอะ
มาถึงตอนทางเข้าบ้านอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
ใช้กี่อัน
ใช้อันเดียวพี่แต่มันมีโอกาสพลาดได้สามอะสามครั้ง
อ๋อ
ตอนงัด
อ๋อถ้าสมมติเราใช้ถ้าสมมติเราไปงัดอันแรกแล้วแบบเราเข้าได้เลยมันก็ใช้แค่อันเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
ครับผม
อืมเอาไงมืด ไอ้มืดหูดับปะเนี่ย มืด มืด
ครับพี่
อ้าวเอาไงไปงัดบ้านไหม
พี่พี่อยากลองไหม
ได้ได้หมดอะ
ได้ครับไปไปตู้ก่อนก็ได้ครับพี่
ไปตู้
ต้องไปครับพาที
โอเค ขับเลย เหม่อสูบแบบ ซึมโกะนะพลาด ผมแต่ผมไม่ซึมนะ เหมือนว่าเป็นบทเรียนผมไง ชิวๆมาทำครั้งแรก เขาเรียกว่าคนเรามันต้องมีค่าครู มันก็ต้องมีบทเรียน
เดี๋ยวหลังนี้หรือหลังหน้า อ๋อหลังนี้ครับ ก็คือมันมีโอกาส
อ่ะ อะไรนะ
มันมีโอกาสแตกทั้งหมดสามรอบ
อ่ะ
คือ คือถ้าแตกครั้งที่สามก็กุญแจหายเลย
อืม
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมแล้วถ้าสมมติสองครั้งแล้วกดออกอย่างเงี้ยไม่ทำต่อแล้วได้ไหมไม่ได้
แค่นั้นแหละ อ๋อ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อโอเค เอามาแต่ก็ช่างแม่ง
ใช่ครับมันมันหาได้อยู่ครับถ้าเราได้เวลาอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
กระเป๋าอะไรครับ
สี่แปดเจ็ด
ไหว
แล้วทำไง
ไปหน้าประตูแล้วกดใช้เลยครับถ้ากดใช้ปุ๊บมันจะให้อันนี้เลยนะครับ เหมือนขายยาเลย
อ่ะ อ่ะ เอาต้องเอาละอ่ะกดใช้หรือว่าลากมาที่ช่องลากมาที่ช่องแล้วกดใช้ใช่ปะ
อุ้ย ใจเย็นครับ
อ้าว
ได้ไหมครับ
อันนี้คือกูไม่ได้หรือว่าไงวะ
ได้ มันมันนับเลขข้างล่างไหมครับ
นับ
นับได้แล้วครับได้แล้วใช่ไหม
เออได้แล้ว
โอเคโอเคครับ ครับผม
สัตว์เห็นมันรีมูฟนึกว่าแตก ความเหี้ยคือรถล็อกไม่ได้นี่แหละกลัวไม่ออกมาแล้วหาย
นะครับอย่าอย่ากด E นะครับ
อ่าอ่า
เดินตามมาเลยครับ โอ้โหมาครั้งเดียวได้ด้วย ล้วงเลยครับ
อย่างเกลือ
ไอ้ไอ้ตรงพวกเนี้ยเกลืออยู่แล้วครับต้องลุ้นตู้
อืม ไม่มีตู้แบบกดเลขวะ
ไม่มีครับ แต่แต่หมุนได้อยู่ครับหมุนซ้ายก่อนแล้วก็ขวา
อืมอืม
แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวาแล้วก็รอหมุนพร้อมกัน
หมุนพร้อมกันนี่คือยังไงพอครบสี่ทีแล้วยังไง
พอครบสี่ทีแล้วก็ถ้าถ้าพี่ถึงก่อนก็หยุด ก็อย่าเพิ่งอะไรครับรอหมุนไปเลขศูนย์พร้อมกันครั้งสุดท้าย กด
อืม
ชิปชิปค้างแล้วก็กดทางซ้ายค้างเลยครับ
อ๋อชิปค้างแล้วก็ซ้ายค้างอ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ
ผมว่าพี่เข้าวงการงัดร้านดีกว่าผมว่างัดเป็นผมบอกแล้วผมแค่ไม่เป็นแค่ไอ้ตู้เซฟเว้ยไอ้ที่หมุนเลขอ่ะ ผมไปฝึกงัดมาแล้ว training อ่ะผมไปซุ่มมาแล้ว แต่มันอาจจะมีพลาดบ้าง
กล่องซ่อมเรายังเหลือใช่ไหมครับ
เออ เหลือเหลือสามกล่อง
อ๋อโอเคครับ
มันจะแจ้งตำรวจตอนไหนอ่ะ
ตอนเรางัดตู้ครับ
อ๋อโอเค
กับเนี่ยถ้าเราถ้าเราเดินเสียงดังมันก็แจ้งครับ
อืม
แต่นับตู้มันมีเวลาแจ้งตำรวจอยู่ครับ
อืมอืม
แต่แต่ไม่ต้องรีบก็ได้ครับเพราะว่าถ้างัดตู้เสร็จไม่ทันเวลาไม่เป็นไรครับแค่ตำรวจมา
อืมอืม
แต่งัดบ้านอ่ะส่วนมากโทรศัพท์รวยครับ
อืมกูได้สองสามสองสามเครื่องแล้ว นี่นี่คือได้เวลาของตัวเหรอ
ยังครับเหลือห้องนึง ได้เวลาของตู้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรากดกดตู้พร้อมกัน
โอเค
เดี๋ยวถ้า เราไปซ้ายก่อนนะครับ
อ่ะ
ซ้ายปุ๊บให้มันดังแก๊กแล้วก็ขวาให้ดังแก๊กแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็หยุดรอกันอันนี้รอกดพร้อมกันนะครับ
อ่ะ อ่ะ ซ้ายเสร็จแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็หยุดเหรอ
ซ้ายขวาซ้ายแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็หยุดรอครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเคครับหนึ่งสอง สาม ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับช้าๆก็ได้ โอเคครบสี่แล้วครับ
พี่เหล็กหนึ่งเดี๋ยวหมุนไปขวา
โอเคครับ
ผมเยี่ยวแต่ละมั้งไม่ผมค่อยๆหมุนไงรอฟังแก๊ก รู้สึกว่ามันไม่ยากนะแค่ละ แก๊กแล้ว
โอเคครับแล้วก็กดชิปค้างแล้วก็หมุนทางซ้ายเลยครับ
แบบให้มันฟรีไปเลยเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสอง สาม อุ้ย โหนึกว่าได้
ไม่ได้อะไรเลยอะ
ได้แคปพี
พี่ไม่ได้เฮียเลยเลย
ไม่ได้อะไรเลยครับ
ได้กับพวกตั๋ว
โอ้โหโคตรเกลือ
เกลือเกลือเกลือจัด
เดี๋ยววิ่งเลยก็ได้ครับ
นั่นไงมืดรถหาย
เอาแล้วรถหายได้ไงอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่เอ้าไม่รถมานี่วะ เกลือจังวะ
เกลือเกลือครับเข้ามามันลุ้นสกรูอย่างเดียวเลยครับ
อะไรเว้ยงัดร้านต่อ เดี๋ยวมาอีกมาย้ำ ก็ไม่ยากนี่หว่า
ยากครับไม่ยาก
เนี่ยถ้ามีคนนำพี่อย่างงี้ก็ไม่ยากพี่ก็แค่เดินตาม
โอกาส ใช่ครับ บ้านมันโอกาส สามรอบไม่เหมือนร้านร้านมัน มากกว่าครับมันมีโอกาสแค่รอบเดียว
พี่ทำ พี่ทำได้มันก็ง่ายละอ่าฮะ เอาที่งัดมาเลยมืด
ได้เลยครับ
ได้เฮียแล้ววะ
ผมได้เงินแดงสองพันห้า
ยาสลบ เงินแดงสามพันห้ามีถุงมียาสลบ
หัว
โทรศัพท์สามเครื่อง ตั๋วหมื่นใบหนึ่งตั๋วพันสองใบ
ตัวหมื่นไหมตัวหมื่นคุ้มอยู่นะครับ
เพชรสองเม็ด แต่ไฟพี่รู้สึกว่ามันเกลือวะ
<laughs>
รู้สึกว่ามันเกลือเกลือ ก็รวยตอนงัดบ้านนี่แหละไอ้นั่นมันแค่เข้าไปหาสกรูอะ เฮ้ยมันรวยมันรวยตอนงัดร้านนี่แหละ
ใช่ครับ
บ้านมันแค่แบบเอาไว้เข้าไปหาสกรูทำปืน
คือถ้ามันได้สกรูสกรูมามันมันก็คุ้มเลยครับ
อืม
คือเราได้มาชุดหนึ่งปั๊บ แล้วได้เงินหนึ่งเอ็มเลยอ่ะ
อืมเข้าใจ เช็คร้านมือสองกัน